ครับพี่น้อง ตอนนี้พากันย่างมาเบิ่งโบสถ์กำลังสร้างครับ <coughs> กำลังสร้าง
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นว่าจังไดเว้า ลูกหลานฟังด้วยน่ะนะ
ถามพ่อใหญ่ ถามพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ก็ได้
ทำไมแต่ก่อนนั่นถือ 27
อยู่ไสเหรอ
เอ้า เพิ่นบอกแม่อาจารย์ เพิ่นบอกว่าสาเพิ่นขุดไว้ 3 เมตร แล้วบัดนี้เพิ่นขุดลงไปอีก 4 เมตร แล้วขุดบวกไว้สองบวกสองข้าง น้ำเต็มแล้ว แล้วว่า
บวกสองข้าง
บวกสองบวกนี่ไงนี่ เพิ่นขุดไว้สองบวก รวมกันแล้วมันเป็นทั้งหมดในสานั่น 7 เมตร
ก็อีกสองบวก
มันออกไปแล้วน่ะ 27 น่ะ 72 นั่นน่ะออกมาว่า ก็ยังแต่เพิ่นว่าอยู่ในกายในจิตในใจสามอย่างนะ แต่ว่าอย่าลืม ไก่นั่นขังไว้แล้ว ไก่นั่นมันเป็นเก้า 9339 ซื้อเลยคันมันออกคือ
งวดสิมานี่บ่
เออ
งวดสิมานี่บ่
เอาเพิ่นเว้าว่าหั่นแหม
โอ้ เพิ่นเว้าว่าหั่นนี่
เออ เว้าว่าหั่น ว่างั้นตอนเพิ่นสิเฮ็ดอัน ตอนเฮาสิถวายอันบาตรถวายอิหยังเพิ่นนะ เพิ่นนั่งเว้า เพิ่นว่าเงียบๆ เงียบๆ ฟังจักหน่อย บ่จักดอกเลขเพิ่นว่า
โอ้
บ่จักดอก เงียบๆ ฟัง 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 ฟังจักหน่อย เพิ่นว่าจังซี่แหม
เออ
ปึกอีหลีว่า
เพิ่นก็เลยว่า
หันมาเราก็บอกอยู่
อันสานั่นขุดไว้แล้วเพิ่นว่า 4 เมตร แต่ว่าเขาขุดต่อไปอีก 3 เมตรเพิ่นว่า ขุดต่อไปอีก 3 เมตรแล้ว เขาไปขุดอันสองแก่นี่ สองบวกเพิ่นว่า มันเลยมาบ่ทัน มันออกแล้ว
เพิ่นบ่มแล้ว
เจ้ ไป ไป ซั่นไป ไป โอ้ เพิ่นสิบวชเณรแล้ว
คุณพ่อย้ำอีกเทื่อแม่ค่ะ คุณพ่อแปลเป็นตัวใดงวดนี้
งวดนี้ก็คันนั่นคือเพิ่นเว้ามันก็ 39 ครับ
3993
ครับ เพราะว่า 72 นี่มันออกไปเลยเด้
อันนี้นี่พ่อบอกชื่อวัดได้บ่ค่ะ เพื่อเอฟซีอยากมาทำบุญ
ห่วย มันสิบ่ผิดเพิ่นติ เพราะว่าธรรมดาวัดนี้เพิ่นสิบ่บอกเลขใบ้หวยต่างๆ ทั้งหมดนี่ อันนี้เฮาคิดเอาเองซื่อๆ เออ มันสิไปกระทบกระเทือนวัดเพิ่น
ค่ะ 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 เอาเป็นว่า
เอาเป็นแนวทาง
ติดตามในยูทูบเอาเลย
เป็นแนวทาง บ่บอกวัดเด้อ
เพิ่นก็นั่น
ผู้ใดสิมาทำบุญนำก็มาสร้างโบสถ์
เออ ผู้ใดอยากซอยอยากเหลือ
สร้างโบสถ์ ก่อศาลาเพิ่นมาเอื้อนแล้ว
โอ้ ไปแล้ว ไปเฮากลับ รถก็สิไปแล้ว
ก่อศาลาเด้อ บัดนี้สร้างโบสถ์สร้างเฮ็ดนำกัน